อ้าวทำไมเงียบอ่ะ <laughs>
อ้าว ไม่รู้ว่าจะอัดนี่อัดใช่ไหมตอนนี้อัดอยู่ใช่ไหม
อ้าว อัดอยู่
เออดีละ
ดีละ ง่ายง่ายเนาะ
<laughs> ดีสิ ไอ้ต้องเล่นแบบสเตลตัวเอง
โอ้ คิด อัพคลิปอยู่เนี่ยโอ้โหเซ็งเบย มีมาแล้ว บานาน่ากล้วยๆไป
ไอ้ข้างหลัง
เอากล่องกลาง
ไปข้างหลังนะไปข้างหลังนะ
ขอกล่องกลางก่อนแล้วกัน
เอากองกลางก่อนนะเราไปข้างหลัง
โอเค let's go ปุ๊บปุ๊บโอ้โหไม่ได้เลยไปแล้ว ไม่มีอะไรให้เก็บเลย กล่องหลังว่ะ กล่องหลังนี่ ปุ๊บดาบ
นอนกันแล้ว
ไป
เออ
let's go ปุ๊บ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 นี่ กล่อง ขวานอยู่ไหนขวานนี่ขวานเอามีแล้วโอเคไป ปุ๊บ ปุ๊บโอ้โห แน่น ดาบโอเค
เตียงชั้น
โดยชานโอ้โหอยู่ตรงนี้ ดาบ3อัน ดาบไม้3อันทำไมทำมะเขือเทศแล้ววะ ขับหินหน่อยเถอะชุดเกาะก็ได้
มีแต่รองเท้า
หาทางเข้าบ้านไม่เจอแล้วตายแล้ว เฮ้ยใคร
อยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
อะไร
โอ้โหเต็มบ้านเลย
มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเฮ้ย มาไม่บอกกล่าวกัน เฮ้ยมาแล้วมันตัวหนึ่งบวกเลยบวกเลย อุ้ยทีมเมื่อกี้เลย ชิบหายจะตาย โดนอย่างนี้ รับรองว่าไม่รอด
เครียด
แล้วกูกินมาทำไมเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยมันมาอีกตัวแล้ว
เฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนี มันหนีมันหนีมันไม่เอาแต่เราจะเอา เราจะเอานายเพื่อน
เอากางเกงเอาเกงเหล็ก เกงเหล็กไปเกงเหล็กไป
เออ ไงไหนไป โยนโยน ปึ๊บ เฮ้ยทิ้งสติ๊กทำไมวะเรา ฝากเก็บหน่อยแล้วกัน เข็มทิศอ่ะ มันเต็มเลยเนี่ย92บล็อก ทางนี้ทางนี้ ที่ยังช้าหน่อยวะ20บล็อกข้างหลัง ชิบหายแล้วอยู่ข้างบนนั้นอ่ะ อีกทีนึง89บล็อกไปนู่นแล้ว เฮ้ยแป๊บคุ้มกันให้ด้วย
เออ
โอเคเอาใหม่ไปคลิปตัดเดี๋ยวค่อยไปตัดต่อมา
จะเอาเสื้อก็ไม่มีนะ
เอาไงอ่ะ เป็นไงเป็นการมา นี่สไปดับมาแล้ว ไม่ไปตรงกลางก่อนตรงกลางก่อน เฮ้ยเดี๋ยว โอเคไป ไม่น่าจะเหลืออะไร อาจจะเหลือก็ได้ เฮ้ยหมวก
โอ้
แป๊บ
ไม่เหลืออะไรเลย มีเพชรสักเม็ดไหม